พิธีกรรมโก้ยชิดแช้ หรือโก้ยชิดแช้หงี่สี หมายถึงพิธีกรรมข้ามเจ็ดดาวพิภพไปสู่เจ็ดดาวสวรรค์ นับเป็นพิธีกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งในงานประเพณีกินผักศาลเจ้ากะทู้ โดยมีการประกอบพิธีกรรมในวัน 7 ค่ำเดือน 9 ตามปีปฏิทินจันทรคติจีน เวลา 19 นาฬิกา องค์ประกอบที่สำคัญของการประกอบพิธีกรรมนี้คือ การปลูกสร้างหอบวงสรวงดวงดาว หรือชิดแชต๋าย การจัดเครื่องบวงสรวงดวงดาว การประกอบพิธีกรรมโก้ยชิดแช้ และการโปรยยันต์หรือฮู้ให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน
โก้ยชิดแช้หงี่สี ความหมายก็คือพิธีกรรมการข้ามเจ็ดดาวพิภพ เรียกอีกชื่อว่าชิดแชเต ไปสู่ดาวเจ็ดดาวสวรรค์หรือชิดแช่เทียน แต่คนทั่วไปเนี่ยมักจะเอาคำไทยไปปน ก็เลยเรียกว่าพิธีกรรมโก้ยชิดแช้ แต่ถ้าในอดีตเขาจะเรียกว่าโก้ยชิดแช้หงี่สี พิธีกรรมนี้สำคัญมาก เพราะว่าจีนนี่เขานับถือดวงดาวเจ็ดดวงนี้เป็นอย่างยิ่ง เขานับถือมานานแล้ว เขาก็ถือว่ากำหนดความเป็นไปหลายสิ่งหลายอย่างในวิถีชีวิตของเขาได้ ทีนี้การประกอบพิธีกรรมเนี่ย ประกอบพิธีกรรมในเก้าโง้ยโชยฉิด เก้าโง้ยโชยฉิดก็คือหมายความว่าเดือน 9 7 ค่ำ อันนี้ต้องนับตามปฏิทินจันทรคติของจีน เขาจะทำในเวลาฉิดเตี้ยมแม่สี แม่สีก็แปลว่ากลางคืนไง ฉิดเตี้ยมก็คือ 7 ก็คือ 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มนั่นแหละ เขามีอะไรบ้าง องค์ประกอบของเขาเนี่ย หนึ่ง จะต้องจัดหอขึ้นมาแล้วล่ะ เป็นหอบวงสรวง ซึ่งมีสองชั้น คือหอเนี่ย เวลาเขาจะบูชาเทพยดาบูชาดวงดาวเนี่ย เขาจะสร้างเป็นหอเนี่ยไต แล้วเผอิญบูชาดวงดาวในพิธีด้วยเลย ก็เลยเรียกอีกทีว่าชิดแชไต ชิดแชไตก็คือหอบวงสรวงดวงดาวเจ็ดดวงในพิธีกรรมโก้ยชิดแช้นั่นเอง
การปลูกสร้างหอบวงสรวงดวงดาวของศาลเจ้ากะทู้ เริ่มขึ้นในตอนเช้าเวลา 7 นาฬิกา ของวันที่ 7 เดือน 9 ปีปฏิทินจันทรคติจีน โดยมีความสัมพันธ์กับดวงดาวเจ็ดดวง ซึ่งลักษณะของหอบวงสรวงมีความกว้าง ความเร่ง ความสูง สัมพันธ์กับหน่วยความยาวเจ็ด คือกว้าง 7 ศอก ยาว 7 ศอก สูง 7 ศอก และมีบันไดเจ็ดขั้น
ใครเกี่ยวข้องบ้างมีหลายฝ่ายนะเกี่ยวข้องนะร่างทรงหรือกีต๋องเนี่ยจีนก็เรียกกีต๋องร่างทรงก็เกี่ยวข้องผู้ทำหน้าที่สวดมนต์หรือสายกองก็เกี่ยวข้องตัวแทนของเกียวอ๋องก็คือเจียรอจู้ก็เกี่ยวข้องบางครั้งเจียรอจู้ทำหน้าที่ไม่ได้ก็ให้ผู้ช่วยก็คือฮู้รอจู้คือรองรอจู้น่ะทำหน้าที่แล้วก็ยังมีคนที่เป็นผู้จัดการในงานนี้ ก็เกี่ยวข้องคนที่เป็นประธานใหญ่ในงานนี้ก็เกี่ยวข้องมี คนที่ควบคุมเสียงที่ประกอบในพิธีนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บ้างเล็กน้อยที่เกี่ยวข้องคือจังสูเนี่ยนี่คือในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเพิ่มเติมเยอะมีคนที่อยากเข้าร่วมพิธีใช่อิ่วบ้างอะไรบ้างที่พูดนี่หมายถึงว่าอยู่ข้างบนนะทีนี้ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างล่างที่เกี่ยวข้องก็คือประชาชนทั่วไปนี่แหละก็จะในร่วมพิธีซึ่งเป็นลักษณะของการนั่งสงบในขณะที่เขาประกอบพิธี เครื่องประกอบพิธีในการบวงสรวงมีอะไรบ้างต้องเข้าใจก่อนว่าเขาประกอบอยู่ชั้นบนและพื้นที่เนี่ยขนาดพื้นที่ลงมา7 คูณ 7 คูณ 7กันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้นเครื่องประกอบพิธีเนี่ยเขาอันดับแรกเลยชั้นล่างเนี่ยต้องมีสถานที่วางตะเกียงซึ่งเปรียบเสมือน ดาว7ดวงข้างล่างเนี่ยเรียกชิแชเตแล้วข้างบนเนี่ยเรียกว่าชิแชเทียนก็7ดวงแล้วก็วางเต้าเนี่ย สำคัญ และอีกส่วนนึงก็วางไอ้พวกอาวุธในตำนานของเทพต่างๆและก็ส่วนของที่จะใช้ในพิธีกรรมเช่นแท่นประทับตาของกิ้วอ๋องที่ใช้ในพิธีกรรมก้วยหานหรือว่าแท่งพิมพ์หัวก็เอามาใช้รวมทั้งบางครั้งถ้าจะมีเหรียญองค์เทพต่างๆที่จะนำเข้าไปในพิธีก่อนที่จะเอามาใช้ก็เข้าในพิธีนี่เหมือนกันบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีทีนี้ในเต้าเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเต้านี่มันลักษณะเป็นถังไม้ทรงกระบอกในโบราณเขาใช้บรรจุข้าวสารนะในข้างในนี้ก็บรรจุอะไรบ้างเป็นของเล็กๆน้อยๆจำลองตั้งหลายอย่างเริ่มตั้งแต่เต็งตะเกียงข้าวสารบี้ทีนี้มีเต็งมีข้าวสารมีบี้แล้วก็มีเต้าเขาก็เลยเรียกกันเป็นคุ้นปากว่าเต้าเต็งบี้เพราะถ้าเต้าเต็งบี้ก็คือถังพวกนี้แหละแต่ว่าไม่ได้บรรจุเฉพาะอย่างนี้นะมีบรรจุอุปกรณ์บรรจุวัสดุบรรจุสิ่งของซึ่งแต่ละอย่างนั้นสื่อความหมายในลักษณะของการเป็นมงคลของพื้นที่ทั้งนั้นเกือบถึง30 อย่างอยู่ในนี้นะครับทีนี้สีที่ใช้ในวัสดุบางอย่างก็สื่อความหมายถึง7สี7สีก็มีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวสีดำถ้าไม่นั่นก็แทนด้วยสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงสีชมพูส่วนใหญ่นะถ้าสื่อด้วยสีก็เป็นพวกผ้าไงผ้า7สีหรือดอกไม้7สี หรือด้ายก็ได้7สีนี่เป็นลักษณะของการสื่อความหมายของสิ่งที่มีอยู่ในเตาเต็ง ในอดีตนะองค์เทพเนี่ยที่จะขึ้นเข้าไปร่วมพิธีเนี่ยองค์พระเนี่ยมีแค่5องค์เพราะ5องค์นี้สัมพันธ์ยังไงในเตาเต็งบี้นั่นแหละหรือเต้าเนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยจะแปะด้วยนี่ฮูเนี่ยเริ่มจากละเอียดแล้วทั้ง5องค์นี้หมุนกันหมดเลยนะจนครบ5องค์แล้วก็หมุนไปอีก1ปีแล้วก็หมุนไปอีกจนครบ60ปีจึงจะมาที่เดิมเพราะฉะนั้นจะต้องหมุนกันอยู่เรื่อยทีนี้ในช่วงที่เขาประกอบพิธีส่องเก้งคือสวดมนต์เนี่ยเงียบหมดนะบน ชิดชัยไตเงียบชั้นล่างก็เงียบจนกว่าพิธีกรรมส่องเก้ง เหล่านี้เสร็จหรือจบสิ้นไปพอจบสิ้นปั๊บมันก็เกิดมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือการโปรยฮูในอดีตเนี่ยองค์พระเนี่ยจะเป็นผู้โปรยนะให้แก่ประชาชนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็อยากได้เอาไว้เพราะว่าเขาถือว่านี่คือของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ประจำบ้านก็ได้ไว้ประจำตัวก็ได้ป้องกันพยันตรายต่างๆนั่นเป็นความเชื่อปัจจุบันนี้พิธีกรรมโก้ยชิแชก็ยังคงมีอยู่และทุกปีจะมีประชาชนมาร่วมทุกปีแล้วเป็นพิธีกรรมที่มีคนเข้าร่วมเนี่ยเยอะหลังจากนั้นเนื่องจากว่าเป็นการชาร์จพลังเต็มที่แล้วแหละวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่8ของงานนะก็คือเป็นวันที่ระลึกคล้ายกับว่าไปรับวันทูปศักดิ์สิทธิ์มาหรือที่เราเรียกกันว่าแห่พระนะและวันนั้นแหละคนจะพร้อมใจกันเต็มและก็มั่นใจตัวเองหนึ่งมีของรางของขลังอยู่ประจำตัวแล้วสองได้ชาร์จพลังเต็มที่แล้วเช้ามืดเขาก็แห่ไปเลย
ใครเป็นคนตั้งกระทู้ใครรู้ช่วยตอบคำถาม เมืองที่ภูเขาโอบล้อมทรัพย์ในดินและในน้ำ เมืองที่เมืองแร่ในครั้งอดีตอารยธรรมสืบทอดมานาน คนที่รู้ต้องเป็นคนในทู รวมอยู่ในความหลากหลาย